กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่เพชรก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะโปรเจนพลัสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน้าปกนะคะโปรเจนพลัสนะคะกล่องหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ หลังกล่องก็ส่วนผสมเยอะมากนะคะทุก ประมาณ10กว่าชนิดนะคะ ทุกคนนำเข้าจากต่างประเทศนะคะบำรุงกระดูกนะคะ เห็นไหมเป็นจุดเป็นจุดเลยบำรุงกระดูกแล้วก็ ข้อเข่านะคะ ให้แข็งแรงขึ้นตรงนี้ทุกคนก็ดูนะคะเนี่ย บำรุงเล็บผมกระดูกให้แข็งแรงขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ คอลลาเจนโดสสูงนะคะบำรุงกระดูกผิวพรรณผ่องใสชะลอริ้วรอยก่อนวัยผิวอิ่มฟูอิ่มน้ำแก้ปวดเข่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจก็ค่อยๆดูในคลิปนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เขาก็จะเขียนไว้เป็นข้อๆนะคะว่าสรรพคุณของโปรเจนนี้คือให้อะไรนะ นี่เห็นไหมคะ เขา ให้รู้เลยว่ามันบำรุงจุดไหนจุดไหนนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือใช้ดีมากทุกคนนะคะ อันนี้หยุดความเสื่อมของกระดูกนะคะ เพราะว่า ทานเองนะคะ ทานเองถึงได้รู้นะคะ แล้วก็แฟนก็ทานประจำนะคะทุกคนเพื่อปรับโครงสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะ นี่บำรุงกระดูกข้อเข่าข้อต่อนะคะ สนใจก็ แม่เพชรให้เบอร์ไว้ข้างล่างนะ ติดต่อแล้วก็แอดไลน์มาสอบถามดูก่อนได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ